สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายน 2565 นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวพฤษภและก็ลัคนาพฤษภนะครับ ในช่วงของเดือนนี้มีดาวย้ายทั้งหมด 2 ดวงเท่านั้นนะครับ ก็คือดาวเกตสุริยาตย้ายในวันที่ 18 เมษายน แล้วก็ดาวศุกร์จะย้ายในวันที่ 30 เมษายน โดยดาวศุกร์นั้นจะเดินโคจรผิดปกติคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ดาวศุกร์นะจะโคจรจากราศีกุมขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นตำแหน่งมหาอุด ส่วนดาวเกตนะครับจะโคจรจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนไปเจอกันอยู่ตรงนี้เนาะ คือดาวสองดวงนี้จะเดินโคจรสวนแบบเขาเรียกว่าไปในทางเดียวกันเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของชาวพฤษภลัคนาพฤษภกันนะครับ จะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือ ดาวศุกร์เลข 6 ได้โคจรอยู่ที่ราศีกุม เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่า อุจจาวิราชกำลังจะขึ้นเป็นมหาอุดในราศีมีนเนาะ อยู่ในช่วงแรกเนี่ยนะครับประมาณวันที่ 1-30 เมษายนเนาะก็จะยังไม่พูดถึงดาวศุกร์ที่อยู่ในภพลาภะเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปพูดในคลิปหน้า เพราะว่ามันถึง 30 เมษายนพอดีเป๊ะเลย ดังนั้นเราจะพูดแค่ดาวศุกร์อยู่ที่ราศีกุมกันก่อน ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในราศีกุมอยู่ในตำแหน่งกัมมะเขาเรียกว่าอยู่ตำแหน่งที่เป็นศูนย์กลางกลางฟ้านะครับ เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างแบบมีความโดดเด่นในดวงชะตา ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยเข้าตำแหน่งที่เขาเรียกว่าปัสสาวะทศาของชาวพฤษภนะทำให้ตัวคุณเองนั้นได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์นะหรือองค์เกณฑ์ให้กับชาวพฤษภนะทั้งสองดวงก็คือดาวอังคารและดาวศุกร์ด้วย นับ10มีดาวทำให้ชาวพฤษภนั้นมีความเจริญเติบโต มีในเรื่องของการที่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี มีณเมตตา มีในเรื่องของการขยับขยาย มีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองนั้นมีความสุขความหวังที่ดี เพราะว่าดาวศุกร์นั้นอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ เป็นตำแหน่งกลางฟ้าเลยเนี่ย แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่เล็กๆ คือตรงที่ว่าคุณอาจจะต้องไปแบกรับช่วยเหลือคนอื่นบ้างเล็กน้อย เพื่อให้ตัวตนของตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ยิ่งคุณแบบอาสาสมัครอะไรมากเท่าไหร่เนี่ย มักจะได้รับการสนับสนุนที่ดี เพราะว่าดาวศุกร์นั้นโคจรร่วมกลุ่มกับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่มิตรกันด้วย คู่มิตรนี้เป็นคู่มิตรเสน่หา ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภมักจะมีออร่ามีในเรื่องของตัวตนนั้นมักจะมีแรงดึงดูดกับเพศตรงข้ามค่อนข้างสูงนะครับเพราะอยู่ในเรือนกัมมะโดดเด่นท่ามกลางสังคมได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมได้รับการผลักดันจากคนแวดล้อมคนในสังคมมากขึ้นนะครับมีในเรื่องของความรักในเรื่องของการแบบมีเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือนะครับที่ดีเลยแหละดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภนั้นค่อนข้างมีในเรื่องของตัวตนนั้นดีมากๆนะครับมีเสน่ห์เมตตาที่ดีด้วยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบลงตัวมากๆเลยหลังจากที่มีความอึดอัดมีความขัดแย้งกันมานานตอนนี้แหละจะค่อยๆบรรเทาและคลี่คลายสถานการณ์ไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับ อิทธิพลของดาวศุกร์นั้นกำลังจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมีนเป็นมหาอุดในเรือนลาภะอันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่เลยไปทับกับดาวพฤหัสบดีเป็นครูคู่ทรัพย์หรือคู่ทรัพย์คู่โชคเดี๋ยวเรามาอธิบายในช่วงของ คลิปหน้าเนาะแต่ก็บอกไว้ก่อนน้ำจิ้มว่าดีเหมือนเดิมนะครับหรือดีกว่าเดิมด้วยซ้ำเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลัง ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของการเงินนะครับสำหรับชาวพฤษภกันการเงินของชาวพฤษภคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรอยู่ที่ราศีเมษเป็นภพเรือน วินาศนะครับดาวการเงินเป็นวินาศกับดวงชะตาต้องระมัดระวังและยังกุมกับดาวราหูด้วย นะครับกุมกับดาวอาทิตย์ด้วยดาวการเงินเนี่ยค่อนข้างอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าเบียนหลังลัคนาทำให้ชาวพฤษภลัคนาพฤษภต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย น้อยสุดเลยคือคุณจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับแบบกระทันหันอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ที่น้อยที่สุดแล้ว แต่ข้อที่เสียที่สุดเนี่ยระมัดระวังการมีปากเสียงมีทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องการเงินการมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารนะครับในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของ คนที่อาจจะมีลูกน้องที่อาจจะแบบ ทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับเรามีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีในเรื่องของการแตกผลประโยชน์กับในเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับในเรื่องของ หุ้นส่วนได้ ในสำหรับบางคนเพราะดาวพุธกับดาวราหูอยู่ข้างหลังลัคนาชาวราศีพฤษภยังคงต้องระมัดระวังอยู่ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจดาวเนี่ยชุมนุมกันอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ดวงนะครับในช่วงประมาณ 16-18 เมษายนหลังจากนั้นดาวเกตจะย้ายออกไปก็ยังมีอยู่4ดวงอยู่ในข้างหลังลัคนาเนี่ยมันเป็นภพเรือนวินาศวินาศแปลว่าสูญเสียวินาศแปลว่าพังทลายวินาศแปลว่าจบสิ้นวินาศแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังไม่เปิดเผยดังนั้นเนี่ยระมัดระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับ คือชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภไม่ต้องกังวลน้อยใจนะครับว่าทำไมต้องเป็นแต่ชาวพฤษภจริงๆเป็นทุกราศีแต่ชาวพฤษภจะหนักเพราะมันเป็นเรือนการเงินกับเรือนรายได้ดังนั้นเนี่ยคิดอะไรทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากรอบคอบให้เยอะ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดอะไรไปเนี่ยสูญเงินทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเรือนนี้มันคือเรือนวินาศวินาศคือพังทลายนะครับคือหมดนะดังนั้นเนี่ยอย่าเสี่ยงจนเกินไปอย่าเซ็นกู้อย่าเซ็นค้ำนะครับให้ใครเลยเด็ดขาดถ้าไม่ใช่ตัวเราเองเพียงคนเดียวไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเป็นเพื่อนพ้องเป็นคนรู้จักเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ควรที่จะเซ็นค้ำให้ใครเลยทั้งนั้นเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดแต่ถ้าเกิดคุณนะครับ มันเป็นสิ่งอะไรที่เราจำเป็นจริงๆที่ต้องเซ็นให้คนอื่นเนี่ยบอกไว้เลยว่าต้องรอบคอบมากๆนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะมีลายลักษณ์อักษรไม่ควรเซ็นอะไรหรือพูดอะไรโดยปากเปล่าเราควรมีเซ็นแบบเขาเรียกว่าเป็นในเรื่องของลายลักษณ์อักษรที่แน่ชัดนะแล้วก็ระมัดระวังอย่างยิ่งอ่านอะไรให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนเซ็นทุกครั้งด้วยนะระมัดระวังนะครับเพราะดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยจะดับกันอยู่ที่หลังลัคนาด้วยมาจากภพเรือนพันธุนี่แหละมันแปลว่าหลักทรัพย์เราเนี่ยจะมีปัญหาเกิดขึ้นบางคนนะครับสูญเสียบ้านสูญเสียรถเลยนะเพราะคุณไปเซ็นกู้เซ็นค้ำให้คนอื่นต้องแบกรับหนี้สินก้อนใหญ่ก้อนโตดังนั้นน่ะระมัดระวังคือจริงๆไม่อยากให้ เซ็นเลยด้วยซ้ำทีนี้เรามาดูอิทธิพลในเรื่องการเงินสำหรับชาวพฤษภกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับถามว่ามีเรื่องดีไหมเรื่องการเงินเรื่องการเงินคือถ้าเกิดคุณเก็บเงินนะแล้วคุณพยายามไม่ใช้จ่ายเงินมากจนเกินไปคุณก็จะยังมีโอกาสทิศทางของการเก็บเงินได้สำเร็จแล้วก็ดีด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเราเก็บเงินเนี่ยถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากเลยนะครับหรือบางคนเอาเงินไปลงทุนก็ได้เพราะว่าอะไรครับมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็นลาภผลรายได้ของคุณเนี่ยเป็นเกษตรบดีและมาจากภพเรือนมรณะด้วยเป็นเกษตรบดีเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดคุณเก็บยาวคุณเก็บเงินเอาไว้มันจะงอกเงยนะครับมากขึ้นแบบลับๆโดยที่ไม่มีใครรู้นะครับแม้แต่คุณก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนแบบเก็บออมไปได้ในระยะยาวที่ดีด้วยเช่นกันดังนั้นใครเก็บเงินช่วงนี้จะดีมากสำหรับชาวพฤษภเนาะเพราะมันจะมี การต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการเงินบางคนเอาเงินไปลงทุนในกองทุนรวมคริปโตเคอเรนซีก็ได้หรือจะเป็นบิตคอยน์อีเธเรียมหรือจะเป็นหุ้น Forex ต่างๆแล้วแต่ความถนัดของคนเลยว่าคุณต้องการเอาเงินไป return ตรงไหนมันจะเกิดดอกเกิดผลที่ดีแต่ต้องติดอาวุธด้วยนะครับเพราะว่า ดาวพุธนั้นตกวินาศระวังจะสูญเงินแบบหมดเลยนะถ้าเราไม่มีความรู้เพียงพออย่าประมาทนะครับเรื่องการเงินเนาะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของในเรื่องการงานสำหรับชาวพฤษภกันบ้าง การงานของชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับ การงานของคุณก็คือราศีกุมของด้วยดาวราหูนั่นแหละโคจรไปอยู่ในหลังลัคนาภพวินาศแปลว่าชาวพฤษภก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอยู่นะครับ บางคนอาจจะไปได้ดีในถิ่นแดนไกล บางคนอาจจะมีโอกาสของการที่ไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรแบบนี้กับต่างถิ่นต่างแดน แต่ต้องระมัดระวังในการเซ็นร่วมเซ็นเป็นพันธมิตรกัน จริงๆก็ยังไม่อยากให้เซ็นหรอก ถึงแม้มันจะมีโอกาสที่ดี แต่มันร่วมดาวอาทิตย์เนาะ มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบจนเกินไป การงานเนี่ยคงจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไประมัดระวังการมีปากมีเสียง มีการทะเลาะกับบุคคลอื่นได้บ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วอ่ะคุณยังสามารถที่จะมีโอกาสมีทิศทางของการเติบโตการพัฒนาในแนวโน้มทิศทางที่ดี ถ้าคุณเปลี่ยนงานเปลี่ยนแปลงทำงานอิสระอย่างเงี้ยจะค่อนข้างดี แต่หรือทำงาน work from home จะดี แต่ถ้าไม่ work from home อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะอาจจะมีปัญหามีปากเสียงมีคนกับคนรอบข้างได้บ้าง แล้วก็ระมัดระวังจะมีคนทำอะไรที่ไม่ชัดเจนกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณ อาจจะมีคนมีเบื้องลึกเบื้องหลังกับตัวคุณได้นะครับ หรืออาจจะมีคนแทงข้างหลังเราต้องระมัดระวัง แต่อย่าระหวาดระแวงจนเกินไปนะครับ เพราะว่าบางทีแล้วเราอาจจะคิดมากเกินไป เราก็อาจจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้ แค่ต้องระมัดระวังตัวเอง แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไประแวงจนเกินไปนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของในเรื่องของความการงานอีกสักนิดหนึ่งตรงที่ว่าการงานจะยังมีคู่มิตรคอยช่วยเหลือ มีคู่มิตรคอยผลักดัน มีคนคอยสนับสนุนกับตัวคุณได้นะ ยังสามารถมีการงานที่เติบโตพัฒนาที่ดี แล้วก็มีคนที่คอยช่วยเหลือเราดีนะครับ แล้วก็มีคนคอยสนับสนุนกับตัวเราดี ในสำหรับบางคนเนาะ บางคนก็อาจจะไม่ดี บางคนก็อาจจะดีกับเราได้ด้วยเช่นกัน อยู่ที่ว่าเราต้องเลือกคบคนด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภกันบ้าง ความรักของคุณคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรอยู่ที่ราศีกุมร่วมกับดาวประจำตัวของคุณเนาะ ทั้งครึ่งเดือนหลังของเมษาเลย ถือว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น มีในเรื่องของการที่แบบตัวติดกันมากขึ้น ไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้น มีในเรื่องของความรักความสุขความหวังการเติมเต็มที่ดีให้กันและกันที่ดีมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภลัคนาพฤษภความรักกับมีแนวโน้มทิศทางที่สดใส มีในเรื่องของการที่ตัวคุณเองอาจจะได้แต่งงาน ได้คอมมิต หรือได้การมั่นหมายกันเกิดขึ้น เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นร่วมกลุ่มกับดาวคู่ครองคนรักและอยู่ในตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ส่งเสริมให้กับตัวคุณแล้วก็คู่ของคุณนั้นมีความรักความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นต่อกัน มีในเรื่องของการมีความรักที่โดดเด่น มีกิจกรรมร่วมกันมีทำอะไรร่วมกันได้มากขึ้นหลังจากที่เคยมีปัญหาอุปสรรคกันมาเนิ่นนานนะครับตอนนี้เริ่มจะมีโอกาสมีทิศทางมีในเรื่องของการปรับแนวโน้มในสิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จนะครับมีลาภมีผลที่ดีมีเมตตาเสน่ห์นะครับคอยที่จะเหมือนแบบมีคนที่ดีเข้าหาตัวคุณด้วยสำหรับบางคนก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงสำหรับใครที่คบกันใน เพิ่งเจอกันเพิ่งคบกันเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ใครเป็นคู่กันมานานแล้วอันเนี้ยหวานชื่นดีนะครับก็อย่าลืมเติมเต็มพลังงานให้แก่กันและกันเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปต่อที่ดีนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ